สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อจัดหาอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร รับพระราชทานชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ จำนวน สี่สิบแปด ชุด เพื่อใช้ในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานคร โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาล คณะแพทย์ และผู้บริหารเข้าร่วมพิธีรับพระราชทานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ยังคงความปลื้มปีติให้แก่คณะแพทย์และบุคลากร และเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อพระราชทานชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ ให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อใช้ในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาล โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาล คณะแพทย์ และผู้บริหาร เข้าร่วมพิธีรับพระราชทานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ยังคงความปลื้มปิติให้แก่คณะแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ พระราชทานชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ เพื่อใช้ในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลประจำจังหวัด ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข เจ็ดสิบหก จังหวัด จังหวัดละ หก ชุด มูลค่า ยี่สิบล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาท เพื่อปกป้องคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ ให้ปลอดภัยจากการปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่ต้องได้รับการผ่าตัด การตรวจหัตถการพิเศษ และการคลอด ให้มีความปลอดภัย โดยมีนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคณะแพทย์ และผู้บริหารเข้าร่วมพิธีรับพระราชทานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ยังคงความปลื้มปีติให้แก่ผู้ป่วย คณะแพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์ ล้วนแล้วแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จะเห็นได้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงห่วงใยประชาชนของพระองค์ไม่เสื่อมคลาย ในช่วงเวลาที่ผ่านมา สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงช่วยเหลือประชาชนเสมอ ไม่เคยขาดสายว่างเว้น ข้าพระพุทธเจ้าน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระพุทธเจ้าข้า ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป ขอบคุณค่ะ